คลองไส้ไก่ที่เพิ่งขุดใหม่น้ำขุ่นเป็นโอวัลตินเลยครับวันนี้ ก่อนหน้านี้ผมใช้รถแมคโครขุดคลองไส้ไก่ แล้วก็มีฝนตกลงมา ผมใช้ไดโวสูบออก แล้วก็จัดการลอกคลองใหม่ ปูผ้ายางใหม่ เติมน้ำเข้าไปใหม่ใสสะอาด บรรยากาศสวยงามน่ามอง และผมยังสร้างสะพานใหม่ที่มันแข็งแรงทนทาน แต่เนื่องจากเมื่อคืนนี้พายุฝนเข้ามากระหน่ำทำให้เกิดน้ำท่วมขังที่บริเวณสวน และน้ำที่ท่วมขังนี้ยังไหลลงไปที่คลองไส้ไก่ทำให้น้ำขุ่นตามที่ทุกท่านเห็นอยู่แบบนี้เลยครับ ผมขออนุญาตขอคำแนะนำจากพี่ๆเกษตรกรทุกท่านว่าจะมีวิธีไหนที่จะทำให้น้ำที่มันขุ่นเนี่ยมันใสขึ้นมาได้หรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยครับ ผมจะลองทำตามว่ามันจะได้ผลหรือไม่ช่วยผมด้วยพี่ๆเกษตรกรครับ ขอบคุณครับ